อ่ามาชมอีกฐานหนึ่งครับฐานนี้คือฐานสะพานลิงนะครับ ดูซิว่า ลูกเสือเนี่ยจะขึ้นแล้วจะลงได้ไหมนะครับสะพานลิง เพราะว่าสิ่งที่ให้เขาไปนี่คือลิงนะครับ แต่ตอนนี้เราจะให้เสือ ข้ามดูซิว่าจะข้ามได้ไหมนะครับมาชมกันนะครับ
นะครับเพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับการเล่นฐานแต่ละฐานไม่จำเป็นต้องเล่นทุกคนนะครับ เล่น เล่นเฉพาะอาสาสมัครก็ได้นะครับ
อ้าว เอาอาสานะครับดูสิผู้หญิงไม่มีเหรอผู้หญิงผู้หญิงต้องมีหน่อยนะ อ้าวขึ้นไปแล้วครับ โอ้ยง่ายง่ายง่ายจิบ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 โอ้ยง่ายง่ายครับโอ้สะดวกสะดวกสบาย คุณน่ะโอ้จวดขนาดเลยพุ่น คุณน่ะ โอ้ย แบบจวดเลยครับแบบจวดเลยมึงติล่ะ อ่ะมาดูตอนลงนะครับ มาดูตอนลงมาดูตอนลงเอาดูสิ โอ้แจ่มเลยครับสุดยอดเลย คุณน่ะเก่งขนาด เอามาดูคนต่อไปครับ เสียวอยู่บ่เสียวไหม โอ้ไม่เสียวเคยปีนต้นไม้บ่อยที่พวกนี้นี่ ฮะมวนอีกต่างหากคุณน่ะ โอ้
น่ายังไม่ฟัง มันจะสั่นนะเหยียบเอ้ยเหยียบตรงกลางนั่นแหละ
เก่ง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 จานนี้มีแต่คนเก่งเก่งเว้ย ดูสิครับ ขึ้นลงแบบ ยังไม่เห็นมีคน อ้าเก่งทุกคนเลยนี่นี่ work มาก work มาก ดูนะครับนี่แต่ละคน ผู้ชายนี่เก่งนะครับนี่ ผู้ชายนี่เก่งนะครับ <laughs> หาทางลงไม่เห็นเลยอีกคนนึง เอาอีกถึงงงแล้วอีกคนนึงงงงงงง เห็นเพื่อนเขาลงไหม เอาลงแบบเพื่อนนะครับลงแบบเพื่อนดูสิ โอ้ลงเป็นอยู่นะครับลงเป็นอยู่ โอ้ผู้ชายนี่เก่งนะครับผู้ชายนี่เก่งเก่งเก่ง ต้องมารอชมผู้หญิงดูสิ
ไปตามกูหลังมา เหยียบเส้นสีแดง
เออเหยียบเลยครับเชือกเราสามารถรองรับได้เป็น ร้อยคนเลยเชือกเส้นนี้รองรับได้เป็นร้อยคน โอ้ จำแห้งจำแห้งชุดนี้เอาผู้หญิงเนตาลี
ไปกับพี่ค่ะพี่กับพี่
อ่าเนตาลีลองหน่อยสิ
เหยียบให้บอกให้เหยียบ
มีไหม เออการ์ตูนเอามากูจะถ่ายให้จำๆเลยไปรอเลยการ์ตูนไปเลยครับ ฝั่งนั้นไม่มีใครลองบ่ โอ้ยพากันญาติคักแท้ ไปเลยการ์ตูนเฮา ไปเลยครับ ใจกล้าหน่อยละเนาะแม่นเวลามาทั้งทีมันต้องได้ลอง ครั้งหนึ่งในชีวิตนะนี่ ไปเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
มันจะหมด
ฮะ
มันจะไม่ทันเวลาเดี๋ยว
ทานทานครับ หมูนุ่นยังช้ามันไปช้าหมูปิดตาคำไต่เขา
เหยียบให้เหยียบสีแดงไปเหยียบสีแดง
เหยียบเลยครับเหยียบเดินเก้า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 จุ๊บจุ๊บเหยียบใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยสองมือไปสองมือไป
เหยียบเส้นแดงนะลูกเหยียบเส้นแดงไม่งั้นที่อื่นมันจะทัน
โอ้โอ้โอ้ ผมเสียวครับผมเสียวครับก้าวเร็วๆก้าวเร็วๆเออก้าวปุ๊บปุ๊บเหยียบใส่เชือกเออนั่นแหละโอเคก้าวเลยไปเลยครับสิน โจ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 ตอนหลังๆมาเริ่มจะมีคนเสียวๆแล้วครับตอนนี้เริ่มมีคนเสียวแล้วพุ่นน่ะดูสิดูหน้าดูหน้าคนนี้ครับเสื้อสีน้ำเงินดูหน้าครับเสียวแห้งแล้วครับนี่โอ้ยว่าเสดือดตายแล้วเด่นตายแล้วจังใดโนนี่ไปได้บ่เนาะ
ให้เหยียบสีแดงไปลูกก้าวยาวๆก้าวยาว
เอา จะรอดไหมครับ เอามาลุ้นดูคนนี้ครับ เอา โอ้ โอ้เธออย่ามองตามอย่ามองตามมองไกลๆ เอา เอาเอา มามามา เออ ไฮไลท์อยู่คนเสือสีน้ำเงินนี่แหละจะมาได้ไหมเนี่ย เอา เออเกาะเชือกข้างล่างนะเชือกข้างล่างเห็นไหม จับเชือกข้างล่างก่อนจับปมเชือกข้างล่างเห็นไหมครับ มืออีกมือหนึ่งจับปมเชือกข้างล่างไว้ เห็นไหมลูก อ่าโอเคโอ้ใช้ได้ใช้ได้ ตะลุดลงมาทีนี้ตะลุดลงมานั่นแหละ อืม <laughs> อ่ามาลุ้นผู้หญิงด้วยสิมาผู้หญิงมาเลยมามาคนหนึ่งสิ เอา เอาแถมให้คนหนึ่งโอ้นี่ผู้น่าเบิ่งที่ล่ะ โอ้นี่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  นี่สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้ว เอาหันหลังสิครับหันหลังเวลาลงต้นไม้หันหลังลูกหันหลังเออจะไปหันหนาจังไดเว้ยเมื่อลงบันได เออ อ่าใช้ได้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 จะดูผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเขาจะแซงเราเข้ามาเพิ่งมามัน โอ้เก่งแข่งผู้หญิงเก่งมากเลยนี่ คุณน่ะโห สุดยอดเลย เอา สนุกสนานกันไปครับ บันไดลิง สะพานลิงครับสะพานลิง